เนี่ย นะ มันลิงก์ไปที่ ไอของดาวน์โหลดจาก
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ Google Store อย่างเดียว
อืม
ด้วยเผาๆแบบนี้แล้วในอนาคตเนี่ยมันจะมีข้อความที่มัน หลอก user ที่หน้าเปิด
ผู้ช่วยบอกว่าปกติจะออกทะเลพร้อมกับลูกชายและลูกเขย ได้กิโลกรัมละ 380 บาท
เสร็จ โดเมนเนี่ย
ย้อนกลับไปเมื่อก่อนปี 2546 อ่าวบางละมุงแทบไม่มีสัตว์ทะเลให้จับ เนื่องจากชาวประมง
มันคือไฟล์Google Service Framework อะไรพวกนี้ดาวน์โหลดไป
ฮะ
พอคุณดาวน์โหลดไป พอ ของมันเนี่ยไม่ มันมีโปรแกรมที่โซ URL
34,000โอ้ไทยเยอะสุดแล้วอาจารย์
เนี่ยตัวนี้แสดงว่าผมว่าจริงๆอ่ะมันเล่นคนไทยอ่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นไฟล์ที่ใช้ในการ
เอาไว้ตรวจสอบไหมฮะ
เอาไว้ตรวจสอบว่า ไอเนี่ย มันมาจากที่ไหน
อืม
ร้อยมันก็ส่งออกไป
อืม
พอส่งออกไปปุ๊บ คุณก็เสียตังค์ มันก็ส่งออกไปหมด
อืม
เพราะมันมีแหล่งที่มาชัดเจน
อ๋อ
พี่ต้องไปที่นี่ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าพี่ก็ตระหนักกันดีแล้วว่าเฮ้ยมันส่งมาหลอกเรา double อีกทีเปล่า คุณใช้คำว่าแจ้งนะครับ จะเปลี่ยนคือเป็นเดียวเป็นเจี๊ยบเป็นอะไรพวกนี้หรือจะเป็นชื่อคนดังหรือบอกว่าต้องเปิดหมายศาลหรืออะไรพวกนี้ถามว่ามันเปลี่ยนยากไหมฮะ ก็ไม่ยากเพราะว่ามันเปลี่ยนแค่ชื่ออย่างเดียว อันที่สองก็คือว่า ลิงก์พวกนี้ มันก็ Dropbox มันก็มีลิงก์กันเป็นพันเป็นหมื่นมันก็เปลี่ยนได้ตลอด แล้วถามว่าอีกอันนึงก็คือ ไอ้ตัวคอนเทนต์ที่ทำให้น่าเปิด มันขึ้นอยู่กับจินตนาการแล้วครับว่าคุณจะใช้จินตนาการแบบไหนที่คนอยากเปิด ช่วงไหนที่เป็นข่าวดัง ช่วงไหนที่ดารากำลังมีปัญหาคุณใส่เป็นบอกคลิปดารามีปัญหาอะไรพวกนี้ คนก็เปิดพอเปิดไปปุ๊บอ่ะเจอไฟล์ที่บอกว่าจะต้องไป install คนก็ยิ่งอยากรู้อยากก็ install ต่อไปเพราะอยากรู้มันคืออะไร นี่คือไวรัสที่ มีความเสี่ยง ที่กระตุ้นความอยากรู้ของเราแล้วเราก็ ตกติดกับมันเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันคือพอเจอของพวกนี้เราก็ต้องรู้ว่าการคลิกแต่ละครั้งมันมีความเสี่ยงอยู่ เราก็ต้องป้องกันครับ เราจะไม่อนุญาตให้ดาวน์โหลดจาก แหล่งที่
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักยกตัวอย่างเช่น จะต้องทำอย่างไร แล้วไอ้สิ่งที่ผู้ใช้ถูกหลอกไปแล้วส่งไปแล้ว100 กว่าคน พอปุ๊บนี่ก็ดาวน์โหลดเป็นตัวนี้ใช่ไหม install ในเครื่อง
เกาหลี207อินโดนีเซีย32
เดี๋ยวมาเลย มาไปเจอ อะไรนี่
ออสเตรเลีย8
รับอะไรพิเศษคุณก็เปิดกันวินาศสันตโลเลยเพราะนั้นคุณก็
ครับ
forward ออกไป แล้วคุณอยากรู้ถึงคุณต้องเข้าไปยากปุ๊บ